กลับมาสู่ช่วงนี้นะครับมาคุยกันเรื่องของขนมไทยกันต่อแต่ว่ารอบนี้เป็นขนมไทยสูตรชาววังนะครับที่สำคัญแน่นอนว่าวันนี้จะมานั่งคุยในรายการพร้อมกันแล้วก็ให้คุณผู้ชมเห็นตัวอย่างนะครับว่าตอนนี้ขนมไทยนั้นการที่จะทำเป็นธุรกิจสามารถเติบโตได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าไม่ได้มีการทำเพื่อวางขายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มีการขายออนไลน์แล้วด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับจากร้านขนมรวมโชคนะครับคุณป้านวลฉวีสังกเวชครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ้านขนมไทยรวมโชค
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมที่มาที่ไปของบ้านขนมไทยรวมโชคเล่าให้ฟังหน่อยคุณป้า
เออ คือจริงๆแล้วเนี่ย ของนวลอยู่กับหม่อมราชวงศ์เปรมปรีมานเกษมศรีตั้งแต่เด็กนะคะ
โอ
โอ้้
คือท่านทำแต่ก่อนท่านเป็นอาจารย์เป็นครูโรงเรียน
ครับ
ครับ
ราชินีล่างท่านทำคือทำเล็กน้อย
ครับ
แล้วทีนี้ปี 35ท่านเลิกทำ
ครับ
ป้าก็มาทำต่อนะคะแต่ว่าปรับปรุงเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัยแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนท่านทำเนี่ยท่านใช้กระทงฟอยล์
อืม ครับ
ครับ
แล้วพอป้ามาทำเองเนี่ยเราจะใช้พวกวัสดุธรรมชาติไม่ใช่ใบตองนะคะกระทงใบเตย
ใบตองแทน อ๋อครับ อ๋อกระทงใบ
อ๋อนี่ใบ
กระทง
เตย
เตย
ใบเตยเราจะเย็บเองนะคะ
โอ้โอ้ครับ
ครับ
เพื่อใส่ขนมมันเป็นชิ้นขนาดคำมันจะดูน่าทานแล้วก็มัน
อืม
สีแล้วก็กลิ่นมันจะหอม
ครับ
หอมก่อนเราใส่กระทงฟอยล์นะคะแล้วชิ้นมันก็ขนาดคำกำลังดี
อืม ครับ
แล้วก็ที่บ้านก็จะเน้นลักษณะกันเป็นขนมมงคล
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำวันต่อวัน
อืม
จะไม่มีลักษณะว่าขนมค้างคืนนะคะ
ครับตอนที่คุณป้าอยู่กับ
ครับ
กับท่านกับหม่อมเนี่ยครับกับคุณหญิงนะครับตอนนั้นคุณป้าเป็นลูกมือหรือว่าเป็นอะไรเป็นคนช่วยเหลืออะไรในเรื่องของ
ค่ะคุณหญิงเปรมค่ะ ค่ะ เป็นลูกมือค่ะคือ
ครับ
ครับ
ก็ท่านก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือด้วย
เออ โอ้ ครับครับ
แล้วก็เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะครูพักรักจำ
ครับ อืมอืมอืม
ก็เราก็มาปรับปรุงมาพัฒนาเรื่องรูปแบบ
ครับ
ให้เข้ากับยุคสมัยอะค่ะ
ครับ
ครับแสดงว่าคุณป้าทำนี่ตั้งแต่ตอนอยู่กับคุณหญิง
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาถ้าย้อนกลับไปตอนที่ครูพักรักจำคุณป้าทำมานะฮะขนมไทยมันทำดั้งเดิมนี่มันทำยากไหมคุณป้า
ก็ยากพอสมควรนะคะเพราะว่าคือแต่ก่อนคือของสมัยก่อนเนี่ยทุกอย่างงานมือทั้งนั้น
ครับ
ครับ
ประดิษฐ์ด้วยมือทั้งนั้นแต่ว่าสมัยนี้มันมีเครื่องจักรบ้างอย่างเครื่องบดเครื่องอะไรเนี่ยนะคะแต่ว่าคือจริงๆของป้าก็ทำด้วยมือทั้งนั้น
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
จะมีอุปกรณ์ช่วยคือพวกไอ้โถปั่นอะไรทำนองนั้นแค่นั้น
แค่นิดหน่อยที่ทำให้
ครับ
เอง
ช่วยงานที่ต้องบดที่สมัยก่อนต้องโขกต้องสับ
ใช่ต้องโขลกต้องตำ
อันนี้เร็วกว่าเดิมขึ้นมาหน่อย
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วก็กวนคือสมัยก่อนก็ต้องกวนมือ
โอ้โห ครับ
ครับ
สมัยนี้มีเครื่องกวนช่วยเพราะว่าอะไรที่เราใช้จำนวนมากอย่างกวนถั่วเนี่ยนะคะก็จะใช้เครื่องกวนช่วย
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
ครับ
เพราะว่าแรงคนเนี่ยถ้าเรากวนจำนวนมากไม่พอไม่ทัน
ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอกไม่ทันอืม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 
ค่ะ
ชิ้นไหนที่มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างครับรบกวน
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะเป็นขนมมงคลนะคะ
คุณป้าช่วยสอน ได้ครับ
ตัวนี้เป็นจ่ามงกุฎนะคะ จ่ามงกุฎ
ครับ
ครับจากมงกุฎคืออันนี้ลักษณะเป็นมงกุฎนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับว่า
ทองเอก ค่ะ จะมีทองติดข้างบนนะคะแล้วก็จะมีตัวเม็ดแตงโม
ครับ ครับ นี่อยู่ในกระทงใบเตย
กระทงใบเตยค่ะค่ะ
ใบเตย
นะครับตรงนี้ข้างๆนี่คืออะไรนะครับ
เม็ดแตงโมค่ะเม็ดแตงโมเราจะเอามาคั่วก่อนนะคะแล้วก็ไปกวาดน้ำตาลถ้าสมัยโบราณเนี่ยไปกวาดน้ำตาลคือจะต้องให้เป็นน้ำตาล
เม็ดแตงโม ครับ ครับ
เกาะ ก็
ครับ
ที่เมล็ดแตงโม
เป็นเม็ดเลยนะคะเป็นน้ำเตยเลย
อ๋อ
ครับ
ให้จะได้ดูเหมือนกับเป็นมงกุฎจริงๆเลยใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
อันนี้ถือว่าทำยากสุดเลยไหมครับคุณป้า
ทำยากค่ะเพราะว่าตัวข้างล่างลองชิมดูก็ได้นะคะข้างล่างมันจะ
ครับ ครับจะดีเหรอครับ
<laughs> ข้างล่างมันจะเป็นแป้งนะคะ
<laughs> หยิบไวมาก
ครับนี่ข้างล่างเป็น
คือมันจะ
อ๋อ
ทำหลายขั้นตอนอยู่
แป้ง ข้างล่างเป็นแป้งแล้วตรงสีเหลืองๆนี่คืออะไรครับ
ค่ะ เราจะใช้ทองนะคะ
อ๋อ
ครับ
คือตัวนี้เป็นตัว ทำจากแป้งกะทิน้ำตาล
แป้งกะทิน้ำตาลนะค่รับไข่แดง
ไข แดง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทองคำเปลวอยู่ข้างบน
ใช่ใช่
รอบๆนี่มีเม็ดแตงโม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิ
ต้องชิมทั้งคำเลยนะคะถึงจะอร่อย
ละเอียดจริงๆจะดีเหรอครับ
อันนี้คือเป็นลักษณะทำเป็นแบบเป็นคำใช่ไหมฮะปกติผมเหมือนเคยเห็นมันจะใหญ่กว่านี้ไหมคุณป้า
ใช่ค่ะ อ๋อของที่บ้านนี่จะทำขนมเป็น
อืม
อ๋อเป็นชิ้น
ชิ้นขนาดคำค่ะเพื่อที่จะ
อืม
น่าทานแล้วก็ใส่กระทงใบเตยของที่บ้านเราทำขึ้นเองทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
ถัดมาครับคุณป้า
รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่ปิว
อร่อยสิครับแต่ผมยังไม่ค่อยรู้รสเดี๋ยวต้องอีกสัก
<laughs>
ทองเอก
3-4 ชิ้น
ทองเอกนะคะตัวนู้นทองเอกนะคะที่จะมีทองติดข้างบนคือตัวนั้นก็จะทำจากไข่กะทิแป้งน้ำตาลเหมือน
ครับ ทองเอกครับ อืมอืม
ครับ
กันก็จะกวนแล้วก็เราไปอบควันเทียน
ครับ ครับ
โอ้
คือต้องเคาะพิมพ์ก่อนนะคะแล้วแต่ว่าเราจะต้องการแบบไหน
ครับ
ครับ
ลองชิมดูนะคะมันจะหอมเทียนอบ
ทำไมถึงเรียกว่าขนมมงคลครับทั้งสองแบบเลย
พวกนี้เนี่ยขนมมงคลเราจะใช้ลักษณะคือขนมมงคล9อย่าง
อืม ครับ ครับ
ครับ
จะใช้ในงานแต่งงาน
ครับ
หรืองาน ขึ้นบ้านใหม่ทำบุญเทศกาลทุกเทศกาลใช้ได้อะค่ะ
ครับ
ครับ
อืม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 
อันนี้ทั้งหมดเลยไหมครับคุณป้าที่เราอยู่ในโต๊ะนี้คือเรานับว่าเป็นขนมมงคลทั้งหมดเลยไหมฮะ
ครับ
จะ
อืม
ลืมกลืนจะไม่นับลืมกลืนตะโก้ค่ะ
ครับลืมกลืนคืออันนี้อันนี้คือลืมกลืนใช่ไหมครับ
ลืมกลืนค่ะตัว
อ่า
ครับนี่คือลืมกลืนทำไมถึงเรียกว่าลืมกลืนครับอันนี้
นั้นฮะ ค่ะ ถ้าโบราณเนี่ยเขาจะทามันทำจากแป้งถั่วนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
พอทำเสร็จเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันจะไหลลงคอเลย
โอ้รึบ
อ๋อ
เพราะ
เข้าไปเลย
ลักษณะแป้งถั่วมันจะลื่น
อื
อืม ก็
ม
มัน
เลยตั้งชื่อตามเรื่องการ
ครับลืม
คือ
ทาน
กลืนไปเลยครับ
ชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเป็นชื่อตั้งแต่สมัยโบราณอาถัดจากลืมกลืนครับที่
ค่ะค่ะ
ผมอาจจะไม่เคยเห็นอันนี้
อ่า
ส่วนตัวนี้เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์
ทำเสน่ห์จันทร์คืออะไรครับทำไมถึงเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ทำมาจากอะไรครับ
มันเหมือนลูกจันทร์
ครับ
แล้วก็ชื่อแล้วก็ความหมายมันดีอะค่ะเขาใช้เวลางานแต่งงาน
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ลองชิมดูก่อนมันจะเหมือนลูกจันทร์เลย
ครับ โอ้เหรอครับแล้วส่วนประกอบเป็นอะไรครับ
ฮะ ถ้าโบราณจริงๆโบราณจริงๆเขาจะใส่ลูกจันทร์ป่นด้วย
โอ
อ๋อ้
ค่ะ
ครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์
นี่ป้าใช้เพียงเล็กน้อย
ครับ
ครับใช้ก็จะพอได้ไม่กิน
แต่คือในสมัยใหม่ก็คือยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
มีค่ะมี ลูกจันทร์ป่นคือขนมพวกนี้ต้องไปอบควันเทียนมันจะได้หอม
อืมใช่กลิ่นความเปรี้ยวหอมมากเลยครับ
ค่ะ
อืมอร่อย
ถัดมาครับคุณป้าฮะใกล้ๆเสน่ห์จันทร์
อืม อันนี้ครับ
อันนี้ขนมชั้นค่ะ
อันนี้จะเป็น อ๋อแต่ว่าก็
อืมไม่ใช่ขนมเธอ
<laughs> แต่ว่าพิมพ์ที่ทำก็คือจะไม่ได้แบบเป็นลักษณะแบบเก่าๆที่จะเห็นเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ใช่คือไม่ได้คือเราจะหยอดลงพิมพ์เลยถ้าสมัยโบราณนี่จะหยอดเป็นชั้นๆนะคะ
อืมก็คืออันนี้ อ๋อ
จะไม่มีพิมพ์จะ หยอดใส่ถาดนึ่งใส่ถาดเลย
ครับ
ครับ
เททีละชั้นสลับสีกันนะคะ
ครับนี่ก็คือขนมชั้นนะครับแล้วถัดมาอันนี้เป็น
วุ้นมะพร้าวอ่อนค่ะ
วุ้นมะพร้าวอ่อน
ค่ะ
ครับมีเคล็ดลับไหมทำวุ้นมะพร้าวอ่อนให้อร่อย
ต้องใช้มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำใส่เนื้อมะพร้าวด้วย
ครับ
นะคะ
อยู่ข้างในเลย
ใช่แล้วต้องกะทิใหม่ๆถึงจะอร่อยค่ะ
ครับ อันนี้ผมรู้จักฝอยทอง
ถัดมาฝอยทอง
ฝอยทองต้องทำจากไข่เป็ดด้วยหรือเปล่าครับอันนี้
อ่า
ของป้าจะใช้ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เพื่อจะให้ตัวขนมมันนุ่มอะค่ะให้เส้น
ครับ อ๋อ
อ๋อ
มันสวยเป็น
ครับ
ครับ
เงา
โอ้
อืม
แล้วก็ต้องใช้ไข่น้ำค้างด้วย
มีเคล็ดลับ
ครับ
ไข่น้ำค้างคืออะไรครับ
ไข่น้ำค้างคือไข่ที่อยู่ติดกับเปลือกไข่มันจะมีอยู่นิดเดียว
ที่เหลือนิดนึงที่ต้
ใช่ใช่
องดึงออกมา
ทำเพื่อใส่เพื่อให้มันเส้นมันเป็น มันเหนียว
ครับ
อ๋อไอตัวไข่น้ำค้างนี่จะทำให้เหนียวขึ้นครับถัดมาตะโก้
ใช่ค่ะใช่
ถัดมา
ครับตะโก้พิเศษตรงไหนครับ
ตะโก้พิเศษตรงที่ของเราจะหน้าสวยกว่าที่อื่น
ครับ
<laughs> อร่อยด้วยอร่อยด้วย
<laughs> อร่อยด้วยอร่อยจริงๆเพราะผมดูจากสีแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ หน้าเยอะตัวก็เยอะค่ะ
<laughs> ครับข้างล่างเป็นอะไรครับข้างบนเป็นกะทิ
ข้างล่างเป็นตัว กวนจากแป้งนะคะแล้วจะมีเผือก
ครับ โอ้มีเผือก
จะมีเผือกมีแห้วมีเม็ดบัวแล้วแต่ลูกค้า
ครับ
ครับ
ต้องการนะคะ
นี่นะครับตะโก้นะครับคุณผู้ชมครับถัดมาตรงนี้นะครับเม็ดขนุนนะครับ
สีขาวๆอันเม็ดขนุนครับ
เม็ดขนุนถั่วค่ะ
มันทำจากเม็ดขนุนจริงๆไหมอ่ะ
ไม่ทำจากถั่วกวน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมทำจากถั่วกวนใช่ไหมผมก็
อ๋อ
ค่ะค่ะ
สงสัยมานานแล้วก็คือข้างในเป็นถั่วกวนแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปชุบ
ชุบไข่
ไข่อีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปต้มในน้ำเชื่อมอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อืม
ลงชุบในน้ำเชื่อมอีกทีเพื่อให้
ครับ
ครับ
โอ
สุกอะค่ะ ข้างใน้นี่จะเป็นถั่วหรือเผือกก็ได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ
ครับ อ๋อแล้วแต่นะครับมีทั้งไส้ถั่วไส้เผือก
ค่ะแต่ว่าเผือกมันจะไม่สวยเผือกมันจะออกสีคล้ำๆใช่ค่ะใช่
อ๋อเพราะข้างในมันสีเข้มกว่าครับผม ถัดมาอีกหนึ่งอย่างนี่อันนี้ผมรู้จักลูกชุบ
ลูกชุบ
ค่ะ
บุญชูสระอูที่สมัยก่อนก็ทานพริกกัน ใช่ไหมครับลูกชุบ ข้างในนี่
เป็นถั่วกวน
ถั่วกวน
อืม
ถั่วล้วนๆ
ครับ
หมายความว่าบางเจ้าเขาไม่ใช่ถั่วล้วนๆเหรอครับ
เขาจะผสมมะพร้าว
ครับ
ผสมมะพร้าวแล้วทำให้เนื้อมันไม่เนียน
อ๋อ ครับ
ที่ของป้าใช้ถั่วแล้วก็หัวกะทิน้ำตาล
ครับ
นะคะคือเราทำจนเนื้อเนียน
โอ้
มันจะแน่น
ครับ
ทานแล้วก็จะได้รสชาติได้สัมผัสที่ดี
โอ
เดี๋ยวต้องชิมนะคะ
้ เดี๋ยวได้ชิมแน่นอนครับผมแค่เกรงใจคุณผู้ชมทางบ้านอยู่
ครับ
<laughs> อันนี้ผมรู้จักนี่
<laughs> ถัดมา
ทองหยิบ
ทองหยิบ
ค่ะ
ครับ
ทองหยิบอร่อยแน่นอนอยู่แล้วคลาสสิกนะครับอันนี้เมื่อกี้ลืมกลืนอันนี้ทองหยอด
อ่า เงินเหรอทองหยอด
ค่ะ
ไปฝั่งของคุณก๊อฟบ้างครับ
ครบแล้วมาดูฝั่งของหวานกันบ้างครับคุณป้าครับฝั่งนี้
ครับ ก็ไม่ค่อยหวานนะบวกของคาว
ของข้าวค่ะอันนี้ของว่างของว่าง
อ๋อ ของว่างขออภัยครับมันทำยากกว่าฝั่งนู้นไหมฮะอันนี้
มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ
อืม
เพราะว่ามันต้องมีขั้นตอนคือต้องทำไส้ทำแป้งแป้งนี่คือต้องกวน
ครับ โอ้
แล้วมานวดให้เนียนนะคะแล้วก็ถึงจะมาขึ้นรูปเป็น
ครับ
ลักษณะของว่างแต่ละอย่างนะคะ
อ่ะ ครับจากนั้นแนะนำเลยดีกว่าครับ
เรียกอะไรบ้างครับแต่ละอย่างครับคุณ
ตัวนี้เป็นสาคูไส้หมูนะคะ
มาฮะ อันนี้แน่นอนนะหลายคนน่าจะรู้จักนะครับสำหรับสาคูไส้หมู
ครับ ผมไปหลายๆเจ้าที่ทานกันเนี่ยชอบบางทีหนามากเลยเทคนิคอะไรที่ทำให้สาคูไส้หมูอร่อยและมันบาง
เออ ใช่
สาคูต้องบางค่ะแล้วก็ไส้เนี่ยคือสมัยนี้ทั่วไปจะเป็นไส้หัวไชโป๊กับถั่วลิสงป่น
ครับ
ครับ
เอาแล้วหมูมันหายไปไหนมันต้องมีหมูไม่ใช่เหรอครับ
อ่า ต้นทุนสูงไงคะ
อ๋อคนก็เลยลดมาเป็น
ใช่ไส้หัวไชโป๊
หัวไชโป
ค
กับ
๊
รับ
ถั่วลิสงป่น
ครับ
ถั่วลิสงที่ทำที่ผสมในไส้เนี่ยต้องใหม่ๆนะคะถึงจะอร่อยเราคั่วเอง
ครับ อืม อ๋อ
ของที่บ้านจะคั่วเองค่ะ
ครับ
ครับ
คั่วเองบดเอง
ครับแล้วของคุณป้าอันนี้มีต้องมีหมูอยู่ข้างในแน่นอนข้างในก็คือตามแบบฉบับดั้งเดิมเลย
มีค่ะมี ใช่ค่ะใช่
ครับ
ครับแล้วก็ต้องกินแหนมกับผักสด
ค่ะ ผักกาดหอมผักชี
ผัก
ผักกาดหอมผักชีพริก
พริก ค่ะ
ของเด็ดจริงๆ
ค่ะ
อ่ะถัดมาครับ
ถัดมาอันนี้ผมรู้จักอันนี้ผมรู้จัก
อะไรอ่ะ
ปั้นคลิปใช่ไหมครับทำเพราะว่ามันต้องปั้นแล้วก็มันต้องคลิปตรงปลาย
ปั้นคลิปนึ่งค่ะ
อืม
รูปทรงเหมือนเกี๊ยวซ่าแต่ไม่ได้ทอดใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้ทอด
ตรงริม ไม่ทอดนะไม่ทอด
ครับ
ครับ
คือในนี้สำหรับของว่างนี่คือจะนึ่งทั้งนั้น
ครับ อ๋อนึ่งหมดเลย
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับไส้เป็นอะไรครับสำหรับปั้นคลิป
ปั้นกลีบนึ่งจะเป็นไส้ปลา
อ่ะ
หรือแล้วแต่ลูกค้าระบุค่ะของป้าจะมีไส้หมูปลาไก่เห็ดหอม
ครับ
โอ้โหมีหลายไส้ด้วยนะครับแล้วแต่
ค่ะ
คือสามารถระบุได้
ระบุ ครับ
ได้ค่ะได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะถัดมาค
ถัดมาอันนี้ผมืไม่คุ้นละอันนี้สีก็ไม่คุ้นละคุณป้า
อดูไม่คุ้นเหมือนกันผมเห็นเป็นสีฟ้า
ค่ะเรียกช่อฟ้า
ๆอ๋อ
ใบระกา
ไม่ใช่
ยังไม่หาค่ะใบละกา
ครับ
<laughs> ยังไม่ถึงขั้นนั้นช่อฟ้าข้างในจะเป็นไส้เห็ดหอม
ครับ ครับ
ครับ
สำหรับคนที่ทานเจหรือมังสวิรัติ
อ๋
ทานได้จะ
อ่ะแล้วอันนี้
อ
ไม่มีเนื้อสัตว์
เปลี่ยนได้ไหมฮะเปลี่ยนตามที่คุณป้าบอกเมื่อกี้ได้ไหมฮะสำหรับช่อฟ้าอ๋อก็เหมือนกัน
ได้ จะเป็นไส้อื่นก็ได้ค่ะค่ะ
ครับเรียกว่าช่อฟ้านะครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เอ๊ะช่อฟ้านี่เป็นขนมที่คุณป้าคิดขึ้นมาใหม่
ครับ
ใช่เป็นของใหม่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมครับ ครับ คิดมาได้ยังไงครับได้ไอเดียมาจากไหนอันนี้
ครับ
ไอเดียคือมีช่อม่วงแล้วก็อยากมีช่อฟ้า
ครับ อ่ะอันนี้คือช่อม่วงอันนี้คือช่อม่วงแต่
อ๋อ ก็คืออันนี้
<laughs> แต่ว่าทำรูปแบบคนละอย่างกัน
ก็เลยอยากมีสีฟ้าด้วย
ครับ
การทรงรูปทรงปงปั้นแตกต่างกันแล้วเมื่อกี้
ครับ
ค่ะค่ะ
พูดถึงช่อฟ้าแล้วช่อม่วงเนี่ยแหละครับ
ช่อม่วง
เป็นไส้อะไรครับ
ช่อม่วงจะเป็นไส้ไก่ค่ะ
อ๋อเป็นไส้ไก่
อ๋อ
ค่ะค่ะ
โอ้โห
อันไหนมีมาแต่ดั้งแต่เดิมนะครับคุณป้า
ครับ
จะเป็นช่อม่วงค่ะ
ช่อม่วง
ช่อม่วง
ช่อม่วงปั้นกลีบนึ่งปั้นกลีบ
ครับ
อ๋อ
นึ่งเนี่ยโบราณจะทำเป็นสีขาว
ก็คืออันนี้ช่อม่วง
ครับ
ครับ
คืออันนี้ป้าแต่งสีสันเพื่อให้
นี่ปั้นคลิปหนึ่ง
อ่า
มันสวยงามและ
ครับ
ครับ
ช่อม่วงเนี่ยเราจะใช้ตัวน้ำอัญชันช่วยนะคะให้มัน
อ๋อแล้วมันจะไม่เป็นสีออกฟ้าๆเหรอนะมันชัน
ก็เอาสีผสมอาหารแต่งไปอีกนิดนึง
อ๋
ครับเพื่อให้
นะคะ
อ
สี
ช่วย
มันได้ม่วง
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเนาะ โอ
เหลืออันสุดท้ายแล้วก็คืออันนี้สีเหลืองๆถ้าคุณผู้ชมเห็น
้ ครับ สีเหลืองๆอันนี้ผมไม่คุ้นแล้วครับป้าครับ
อันนี้ก็ไม่คุ้นเหมือนกัน
ครับ
ขนมจีบไทยค่ะ
ดูเหมือนจะแปลกใหม่
ขนมไทยมีขนมจีบด้วยเหรอครับ
อ๋อ
ขนมจีบไทย
ขนมจีบ
โอ้
หรือไม่ก็
ไทย
ถ้าเราใส่ปากใส่ตาก็จะเป็นลักษณะขนมจีบหัวนก
อ๋อก็คืออัน
เป็นของว่าง
อ๋
นี้นะครับสีเหลือง
โบราณเหมือนกันค่ะ
อเพราะเป็นสีเหลืองเหมือนกับนกอยู่แล้วเหมือนกับเจี๊ยบ
ๆลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
นี่ข้างในเป็นไส้อะไรครับขนมจีบได้
ขนมจีบไทยจะก็ระบุไส้ได้ของอันนี้ป้าทำมานี่เป็นไส้หมู
อืม
อ๋อไส้หมู
ค่ะ
อันไหนยากที่สุดครับที่ทำ
ขนมจีบไทยอะค่ะเพราะว่ามันเสียเวลา
อ๋อ
ปั้นยาก
อืม
ครับ
แล้วก็เสียเวลา
คือหมายความว่ายังไงเราไม่ใช่แค่ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็
ไม่ค่ะปั้นแล้วก็ต้องขึ้นรูปให้สวยงามแล้วต้องมาแหนบ
เสร็จ
อ๋อ
ต้องมาจับ
อ๋อต้องค่อยๆแหนบด้วย
ที่เห็นเป็นจีบเป็นจีบแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ แหนบค่ะใช้แหนบทองเหลือง
ครับ แล้วสำหรับตัวขนมไทยนี่แหละครับก็น่าจะเป็นจ่ามงกุฎที่ใช้เวลานาน
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่างานละเอียดต้องค่อยๆประดิษฐ์ประดอยมากขึ้น
จ่ามงกุฎแล้วก็ลูกชุบอะค่ะ
ครับ
ครับที่ต้อง
มันจะใช้เวลานานนิดนึง
โอ
ใช้เวลาปั้น้
ทองหยิบก็ไม่ใช่ทำง่ายนะ
เด
เอ้าเหรอฮะ
ทองหยิบนี่แหละครับ
ฮะ
อ้าวเขาไม่ได้แค่ใส่ปั๊มโบอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
หยิบมือค่ะ
อ๋อนี่หยิบมือเหรอฮะ
อ๋อ ทองหยิบนี่เฮ้ยผมไม่เคยรู้มาตลอด
ใช้มือหยิบไข่เราใช้แต่ไข่แดง
ที่ครับ ครับ
ไข่แดงแล้วก็ต้องไปตีให้ขึ้นนะคะเน้นว่าไข่แดงต้องใหม่ๆคือ
ครับ
ครับ
ทำขนมพวกนี้ถ้าไข่เก่านี่มันจะตีไม่ขึ้นแล้วก็มันจะเหลวใช้ไม่ได้
ครับ โอ้
อืม
ครับ
ต้องหยอดในน้ำเชื่อมที่มันได้ความหวานคงที่อ่ะ
ครับ
น้ำเชื่อมนิ่งๆแล้วเราต้องมาแช่น้ำเชื่อมใสอีกทีถึงจะมาหยิบเป็นดอก
อ๋อ
ขั้นตอนเยอะอะค่ะ
ครับ
ขั้นตอนเยอะนะเนี่ยที่เราชอบทานกันทานกินกันคิดว่าทานกันแบบคำเดียวหมดเนี่ย
อ๋อ คือกันกินกันสนุก <laughs> จนลืม
กว่าจะประดิษฐ์ประดอยเสร็จ ใช่ไหมครับแล้วผมได้ยินว่าคุณป้าสอนด้วย
สอนค่ะแต่ว่าสอนตัวต่อตัว
ครับ ครับ
ครับ
สอนเป็นอย่างๆค่ะคือใครต้องการเรียนก็โทรมาจองได้
ครับ อ๋อถ้า
นะคะ
ยากนะเออ
เกิดว่าสนใจเนี่ยอย่างแรกที่เขาควรจะเรียนที่ง่ายและสามารถทำได้เนี่ยนั่นคืออะไรครับคุณป้า
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเรียนลูกชุบนะคะถ้าตอนนี้
ลูกชุบลูกชุบนี่ลูกชุบครับคุณผู้ชม
ฮะ
ครับ
นี่ลูกชุบอันนี้เป็นลูกพีชด้วยนะครับลูกท้อ
เพราะว่า ค่ะ ลูกท้อไม่ใช่ลูกพีช
ครับ อ๋อลูกท้อขออภัย ลูกท้อเพราะว่าทำไมถึงเรียนครับ
เรียนแล้วเข้าไปสามารถไปต่อยอดธุรกิจเขาได้
อ
อืม
คือค่าเรียน
ืม
จะบอกว่าแพงไหมไม่แพง
ครับ
ครับ
แต่ว่าเขาไปทำแล้ว
คือขายเป็นอาชีพได้อย่างนี้ไหมฮะ
มันคุ้ม เขาเรียกทุนคืนได้เร็วอะฮะ
ครับ
อ๋อ
ไปประกอบธุรกิจต่อได้เลย
ครับ
แต่นี่จริงๆลูกท้อนี่ความหมายดีนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ลิงอย่าท้อ
อ๋อ แล้วลักษณะการที่พอเปิดทั้งมีการสอนแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ทำเป็นร้านบ้านขนมไทยรวมโชคมีหน้าร้านไหมครับคุณป้าครับ
ไม่มีค่ะทำตามสั่ง
อ๋อทำเป็นตามสั่ง
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือโทรสั่งก็ได้
โทรสั่งค่ะแล้วก็
ครับ
มีช่องทาง
นี่ไงขึ้นแล้วนี่บนหน้าจอเราบ้านขนมไทยรวม
อ่า
มี
โชค .com
ครับ
เว็บไซต์ค่ะ
อืม
Instagram ก็มีโอ้คุณป้าทันสมัยมากเลยวัย
ใช่ค่ะ
ขนม
ค่ะ
รุ่นมากเลย
ไทยรวมโชคเหมือน
ก็หลานทำให้ค่ะ
ขนมไทยรวมโชค
กัน IG
ค่ะ
IG รวมโชค
ครับ
FB บ้านขนมไทยขีดรวมโชคแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะครับ
ครับ
0898959071
อืม
คราวนี้ผมสนใจอยากไปเรียน
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เราไปเรียนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเรียนกี่อย่างหรือว่าภายในเดือนหนึ่งเราจะเรียนได้กี่อย่างอะไรยังไงครับ
อืม
อ๋อส่วนใหญ่ว่าป้าสอนวันละอย่างเท่านั้น
วันละอย่างเท่านั้น
ตัวต่อตัว
ฮะ อย่างหนึ่งนี่ใช้แค่วันเดียวเหรอครับคุณว่า
ค่ะ
โอ
โอ
ก็
้
้
จะสอนของที่ทำยากให้เป็นของง่าย
อย่างเช่นอะไรที่บอกว่าทำยาก
โอ้โห
ก็อย่างจ่ามงกุฎนี่ก็สอนวันเดียวก็ได้อะค่ะ
ยากครับ ครับ ครับ วันเดียวทำจากมงกุฎได้เลยเหรอครับ
โอ้โห
แต่ว่าเรียนไปแล้วคุณต้องฝึกฝนนะคะ
ครับ
อ๋อไม่งั้น <laughs> อาจจะไม่ได้เป็นรูป
ใช่ใช่คือถ้าเรียนแล้วไม่ไปฝึกฝนเนี่ย
ที่ ครับ
ครับ
ก็โอกาสที่จะเป็นมันก็ยากใช่ไหมคะแต่ว่านักเรียนที่เรียนไปมีปัญหาโทรกลับมาสอบถาม
อืม
อ๋
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ
เราก็ไม่ทิ้งนักเรียน <laughs>
ครับไม่
ครับ
นักเรียนก็ไม่ทิ้งครู
ทิ้งนักเรียน ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มาเรียนเนี่ยก็คือตัวต่อตัวเลย1วันใช้เวลาก็ประมาณกี่ชั่วโมงครับกว่าที่จะเรียน
ใช่ค่ะ ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะค่ะ
4-5 ชั่วโมงสอนตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบจนไปถึงสำเร็จมากลายเป็นขนมเลย
ก็ให้ คือจะให้นักเรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนเพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้
ครับ ครับ
อืม
แล้วเจอปัญหาเขาจะได้สามารถแก้ไขได้
ครับ
เราก็คอยแนะเขาอยู่
ครับ
อ๋อคอยแนะแล้วก็มีปัญหาก็โทรมาสอบถามได้แล้วก็พอสมมติเรียนวันหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ววันต่อไปอุ๊ยอยากเรียนขนมนี้เป็นกลับมาทำเพิ่มได้อีกกลับมาเรียนก็ค่อยเรียนเพิ่มไปทีละอย่าง 2อย่าง
ตลอดอะค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ค่ะค่ะ
ร้านบ้านขนมไทยรวมโชคไม่ได้มีแต่ขนมอย่างเดียว
ครับ
มี
มีทั้งของว่างแล้วก็กับข้าว
อ๋อ
แต่ว่าต้องสั่ง
ต้องสั่งกับข้าวนี่คือยังไงบ้างครับมีอะไรบ้างครับยกตัวอย่าง
<laughs> ต้องสั่งล่วงหน้าพวกอาหารนะคะ พวกอาหาร
ล่วงหน้าประมาณกี่วันนะคุณป้า
ล่วงหน้าสักวันสองวันนะคะถ้าเป็นอาหาร
ครับ
อ๋อ
ก็น่าจะ2 วัน
2วัน
ครับ
ค่ะ
อาหารนี่คือสั่งไปเพื่ออะไรใครที่นิยมมาสั่งครับ
ก็จะเป็นลักษณะเอาไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปจัดเลี้ยงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็หรือไม่ก็ไปออกบูธ
ครับ
ก็ถ้าเป็นพวกอาหารก็จะ
ครับ
ลักษณะเป็นพวกแกงมัสมั่นแกงกะหรี่เป็นของอาหารโบราณมีกรอบ
ครับ
ครับ
มีกะทิอะค่ะ
ครับ โอ
อ๋อก็แสดงว่าครบ้ทั้งหมดถ้าอย่างสมมุติจะมีการจัดงานเกี่ยวกับงานบุญก็คือ
ครับ
ค่ะ
มีทั้งอาหารมีทั้งของ
ครับ
ขนม
ว่างมีทั้งขนมคือ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณป้าทำครบหมด
ครับ
ใช่ค่ะน้ำ
โอ้
แล้วขั้นตอนการสั่งอ๋อขนม
สมุนไพรก็มี
อ๋อขนม
ขั้นตอนการสั่งของผมก็คือสมมติว่าผมดู IG ผมทำการสั่งเรียบร้อยวันที่จะต้องใช้เนี่ยเราจะต้องไปรับกับคุณป้าเลย
ครับ
ถ้าไม่สะดวกไปรับจะมีรถบริการจัดส่งนะคะคิดค่าบริการตามระยะทาง
อ๋อมีรถบริการจัดส่ง ตามระยะทางแต่ถ้าเกิด
ครับ
ค่ะ
สะดวกไปรับเนี่ยร้านที่ของคุณป้าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่โชคชัย4 66ค่ะ
โชคชัย4 แต่ว่าไม่มีหน้าร้านนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมไม่สามารถที่อยู่ดีจะแบบว่า
ครับ จะเดินไปอยากจะทานขนมอันนี้
อยากจะแบบว่ามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเนียนๆแบบผมเข้าไปชิมแบบนี้ไม่มีนะครับ
<laughs>
แต่
ไม่มี
ถ้าอยากชิมก็เดินเข้าไปก็ได้ค่ะมีพอให้ชิมได้
อ๋อมีให้ชิมได้ มีพอให้ชิมแต่อาจจะไม่ได้มีทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีการขายเต็มไปหมดทางที่ดีสั่งล่วงหน้ามาก่อน
ใช่ค่ะ
ใน Facebook นะครับเมื่อกี้ผมไปดูนะครับใน Instagram ก็จะมีเป็น list เมนูเลยว่า
อืม
ขั้นต่ำนี้ต้องสั่งกี่ชิ้นกี่หลักกี่สิบชิ้นราคาเท่าไหร่บ้าง
ครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับ ขันโตกเลยหรือเปล่าครับคุณป้า
จะเป็นลักษณะโตกหรือไม่ก็กล่องหรือไม่ก็กระจาดอะค่ะ
ขอเป็นกระจาดเป็นกระจาดสารอย่างนี้เลย
อ๋อ
กระจาดหวายอะนะคะ
ครับกระจาดหวาย
อ๋อกระจัดไหวครับ
คือเน้นไทยๆค่ะ
ครับครับ
อ๋อ
ครับก็มารับได้แล้วก็พอสั่งเรียบร้อยปุ๊บ เราจะได้ขันโตกกลับบ้านเลยไหมคุณป้า
ก็ถ้าเป็นลักษณะรับโตกกลับบ้านก็จะคิดค่าโตกเพิ่ม
ครับ
นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่รับกลับบ้านก็ต้องเอาขันโตกมาคืนมาโตกมาคืนเหมือนเดิม
ก็ เสียค่าเช่าไป
ค่าเสียค่าเช่าตกไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
โหน่าสนใจมากมี
อืม
ค่ะ
ขนมไทยที่หลากหลายมากๆเลยคุณก๊อฟ
ค่ะ
ใช่ครับก็มีครบทุกอย่างนะฮะอย่างที่คุณป้านวลชวีบอกไปนะครับว่าในการทำทุกอย่างก็คือเรียกว่าครบวงจรทั้งหมด
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณป้าทำไว้
ค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับเกี่ยวกับขนมไทยแล้วก็อาหารว่างรวมไปถึง
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ของคาวที่บ้านขนมไทยรวมโชค
ครับ
ค่ะ
ได้มีการทำ
ใช่
ค่ะ
ธุรกิจทั้งหมดด้วย
ครับใครที่บอกว่าขนมไทยเนี่ยเริ่มที่จะเอาเริ่มที่จะไม่ได้รับความนิยมผมว่าได้เวลากลับมาดูใหม่ครับผมชอบคำพูดหนึ่งที่เขากำลังพูดกันอยู่ตอนนี้ก็คือคำว่า
อืม ครับ
Thainess is cool คือความเป็นไทยเนี่ยมันกำลังกลับมาอินอีกครั้งหนึ่งแล้วงานที่ต้องใช้เวลาการประดิษฐ์ประดอยเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ย
อืม
มันไม่ง่าย
อืม
มันต้องมาฝึกมันต้องมาเรียนรู้แล้วแบบที่คุณป้าบอกคือวันหนึ่งทำได้นะแต่มันอาจจะยังไม่สวยนะมันต้องค่อยๆ
ครับ
ใช่
ฝึกฝน
ต้อง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆจนกว่า
ฝึกฝน
ใช่ค่ะ
จะสวยนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้กระแสขนมไทยกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณป้านนทวีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะค่ะ
คุณป้าขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
มากครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกันต่อกับช่วง
ครับ
Stop Loss ครับ